เพียนทองงามดั่งทองไม่เหมือนน้องห่มตาดพลาย ปลาตะเพียนทองเป็นชื่อที่ใช้เรียกกันในภาคกลางและภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกปลาปาก ส่วนภาคเหนือเรียกปลาโมงคำ มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า Red Tinfoil Barb พบทั่วไปในแหล่งน้ำจืด ทั้งในลำคลองหนองและบึงต่างๆ มีชุกชุมมากในภาคกลาง ปลาตะเพียนทองเป็นปลาที่มีสีสันสวยงาม ลำตัวป้อมและแบนข้าง หัวและปากค่อนข้างเล็ก มีหนวดสองคู่อยู่ที่ขากรรไกรบนและล่าง ครีบหลังสูงสีเทา พื้นลำตัวสีเงิน บริเวณท้องสีทอง ครีบท้อง ครีบก้นและครีบหางสีส้มแดง ลักษณะของปลาตะเพียนทองคล้ายปลากระแห แต่มีเกล็ดขนาดใหญ่กว่า ส่วนครีบหลังและครีบหางไม่มีแถบสีดำ พบขนาดใหญ่สุดมีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร พฤติกรรมของปลาชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง หากินและวนเวียนตามผิวน้ำ มักอยู่ปะปนกับปลากระแหและปลาตะเพียนขาว เป็นปลาที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ได้แก่พืชใต้น้ำ แพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ อินทรีย์สาร สัตว์หน้าดินและตัวอ่อนแมลง สมัยโบราณถือว่าปลาตะเพียนทองเป็นปลานำโชค จึงนิยมนำไปเลี้ยงเป็นปลาแห่งโชคลาภ มีการนำใบลานมาสานเป็นรูปปลาตะเพียนทองไปแขวนเพื่อเป็นสิริมงคลให้ทำมาค้าขายดีและมีความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากปลาชนิดนี้มีสีสันที่สวยงามสะดุดตา ปัจจุบันจึงนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม